สวัสดีค่ะ Another English of the day นะคะ วันนี้คำว่า really คือคำว่า really แปลว่าจริงๆเนี่ยนะคะคือว่าตอนที่ชัดเริ่มพูดภาษาอังกฤษแรกๆอะนะ คิดว่าเป็นกันทุกคนนะ คือคนไทยเราชอบติดไงว่าจริงเหรอ จริงหรือเปล่า จริงสิ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยติดปากว่าก็พูดว่า really really คือแบบว่าใครพูดอะไรมาก็จริงหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ย คือประมาณว่าอารมณ์เนี้ยนะแต่ว่าคือฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้พูดคำว่า really คำเดียวไง เขามีคำอื่นมากมายที่เขาจะพูดอะเพราะฉะนั้นคือเท่าที่สังเกตนะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งจะหัดพูดเงี้ย ก็จะติดปากมากคำว่า really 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 ถามอะไรมาก็ really คือจริงอ๋ออะไรเงี้ย ทีนี้มาดูกันว่าพูดว่าอะไรได้อีกนะคะ สมมติว่าฉันเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเพื่อนนะมีอยู่คนหนึ่งบอกว่าเขาวิ่ง 10 กิโลเมตรได้ภายในเวลา 30 นาที มันเร็วไปปะ เร็วไปเนาะ เร็วไปไหม คิดว่าเร็วไปอะนะ โอเค สมมติว่ามันเหลือเชื่อมาก ก็บอกว่า ฉันก็บอกว่า she told me she can run 10 kilometers in half an hour. She told me she can run 10 kilometers in half an hour. แล้วทีนี้สมมติว่าฉันเล่าให้ฟังใช่ปะ แล้วก็ถามว่า really ก็คือจริงเหรอเนี่ย เรื่องจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ใช้ว่า really ก็ได้นะคะ หรือว่า is that right? Is that right? จริงหรือเปล่านะ คือทุกอย่างแปลว่าจริงหรือเปล่าหมดเลยนะ โอเค Is that true? Is that true? หรือว่า true true หรือว่า are you serious? Are you serious? หรือว่า are you joking? Are you joking? หรือว่า you joking แค่ you joking ก็ได้นะคะ มันแบบว่าช็อตลงไปเรื่อยๆ เพราะเป็นภาษาพูดนะ you joking หรือว่าบอกว่า I can't believe it. I can't believe it ประมาณนี้นะ หลายคำมากเลย ก็เลือกๆใช้ให้มันสลับสลับกันไป I can't believe it C A N apostrophe T นะคะ ถ้าเป็นออสเตรเลียกับอังกฤษอ่ะ ก็คือจะออกเสียงว่า can't แต่ว่าถ้าเป็นอเมริกาก็จะเป็น can't I can't ก็แล้วแต่นะ อยู่ประเทศไหน หรือว่าคุยกับใครก็แล้วแต่ โอเค งั้นวันนี้แค่นี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย